สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เห็นใส่ prop มาอย่างนี้ เพราะอะไร เราจะเอาประเด็นเรื่องที่ว่าตกลง ไม่ใส่แมสในที่สาธารณะได้แล้วหรือยัง เปิดเสรีแมสกันหรือยัง ก็แน่นอนว่าช่องกฎหมายเราก็จะเอากฎหมายมาคุยกัน กฎหมายแมสเนี่ยมันมาจากพรบฉุกเฉิน เป็นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรไทย ออกตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสาม แล้วก็มันขยายเวลาต่อมาเรื่อยๆ ขยายมา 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 โควิดมันไม่หมดประเทศสักที สถานการณ์โควิดมันไม่จบ มันก็เลยขยายพรบฉุกเฉินต่อมาเรื่อยๆ ทีนี้มันก็ส่งผลกระทบมากมายกับชีวิตความเป็นอยู่จากข้อบังคับในตัวพรบฉุกเฉินที่ว่าเนี่ย จนล่าสุดเนี้ยก็มีข่าวลอยๆเข้าหูมาว่าจะทำการเปิดเสรีหน้ากากอนามัยกันแล้ว ก็คือสามารถจะไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้า แต่ทำไปทำมาเกมพลิกอีก ตัวประกาศเนี่ยมันออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า ประกาศฉบับนี้ออกมาเพื่อผ่อนปรนมาตรการการควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในเรื่องนั้นก็พูดถึงเรื่องหน้ากากอนามัย นิดหนึ่ง จั่วหัวประกาศไว้นะครับว่าโดยสถานการณ์การระบาดของโควิด โคโรนา สองพันสิบเก้า วงเล็บโควิด สิบเก้า ปัจจุบันคลี่คลายและมีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น จากการดำเนินมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคดังกล่าวลดลงเป็นลำดับ จนสามารถผ่อนปลนบรรดามาตรการและข้อจำกัดต่างๆได้ให้ประชาชนผู้ประกอบการสามารถดำรงชีวิตดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจและสังคมได้ใกล้เคียงปกติ รวมถึงการผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางระหว่างประเทศ จากเดิมเคยกำหนดเป็นการสกัดกั้นเชื้อโรคอย่างเร่งด่วน โดยปรับให้สอดคล้องกับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาล เพื่อรับผู้เดินทางทั่วโลก การดำเนินการตามแผนและมาตรการจัดการด้านสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ย ก็จะประกาศต่อไปนี้เพื่อผ่อนปรน ในข้อที่สามระบุไว้ว่าการผ่อนคลายข้อปฏิบัติในการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทั่วราชอาณาจักร ก็คือก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ มันมีพรกฉุกเฉินมาเนี่ย มีการประกาศให้ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา เวลาอยู่นอกบ้าน และก็เคาะโทษกันด้วยนะมีโทษปรับด้วยนะ ไม่ใช่ว่าพูดเปล่าๆแนะนำเฉยๆนะคือมันมีโทษปรับโทษปรับเนี่ย พบเจอครั้งแรก ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน ครั้งที่สอง พันถึงหมื่น ครั้งที่สาม หรือ เกินสามครั้งขึ้นไปหมื่นถึงสองหมื่นบาท มันมีขั้นต่ำนะครั้งที่สองขั้นต่ำพันครั้งที่สามขั้นต่ำหมื่น ยิ่งกว่าเมาแล้วขับ ผมบอกแค่นี้แหละ อ่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องข้อกำหนดโทษ การบังคับใช้จริงบังคับได้แค่ไหนมีใครมานั่งชี้หน้าเราว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัย ตำรวจจับทีไอ้นี่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยมันก็ไม่เคยเห็น มันก็เป็นเพียงการวางมาตรการเพื่อ ความปลอดภัยทั้งต่อ ตัวเราแล้วก็ต่อสังคมต่อบุคคลทั่วไปต่อประเทศ เออมันสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจเราด้วยเรื่องการค้าขายส่งออกนำเข้าท่องเที่ยวสำคัญมาก เอาเป็นว่าไอ้เรื่องปิดแมสตลอดเวลาตอนออกจากบ้านเนี่ยมันเคยมีโทษต้องบังคับเลยว่ามึงต้องปิดแมสนะออกจากบ้าน แต่ด้วยประกาศฉบับนี้เรายกเลิกโทษเหล่านั้นทั้งหมด ทั้งหมด ก็คือไม่มีการ มาจับมาปรับกันแล้วไอ้โทษตามที่กล่าวมาแล้ว นะผม ฟันให้ตรงนี้ว่าไม่มีการจับการปรับแล้ว มันประกาศแล้วมีผลใช้งานได้เลยไอ้ตัวประกาศฉบับนี้เพราะฉะนั้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกห้า ที่ผ่านมา สามารถ เดินในที่สาธารณะแบบไม่มีแมสได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้มันไม่มีโทษ โทษไม่มีแล้วไม่ปรับไม่อะไรแล้ว อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีข้อแนะนำ ในการใส่หน้ากากอนามัย ว่า ไปที่ไหนควรจะใส่บ้างหรือว่าคนกลุ่มไหนควรจะใส่บ้าง กลุ่มเสี่ยงต้องสมควรจะใส่ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะไม่มีโทษแต่ก็แนะนำกันไว้ กลุ่มเสี่ยงใครบ้าง เด็กผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ ผู้มีโรคประจำตัว เหล่านี้ สมควรใส่หน้ากากอนามัยเหมือนเดิม ต่อมาคือ สถานที่ไหนบ้างที่ควรจะใส่หน้ากากอนามัย ที่แออัด นั่งรถกันมากกว่าหนึ่งคน ก็สมควรใส่ เข้าตึกเข้าอาคาร เข้าห้าง ก็สมควรใส่ มันที่ไหนก็ตามที่เป็นที่สาธารณะ มีคนมากกว่าหนึ่งคนอย่างในตึกเนี่ยชัวร์ หรือว่าภายนอกแต่ว่าเป็นที่ที่มีคนมาชุมนุมกันเยอะ อาจจะเป็นลานแอโรบิกเป็นสวนสาธารณะ ก็ยังสมควรใส่อยู่ เรียกว่าเป็นพื้นที่แออัด และสุดท้าย กลุ่มคนที่ติดโรคติดต่อติดโควิด สิบเก้า หรือกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงสูงที่จะติดโควิด สิบเก้า เช่นบุคคลใกล้ชิด ญาติกันอยู่บ้านเดียวกัน เจอกันมาล่าสุดไปกินข้าวด้วยกันก็ว่าไป คนเหล่านี้ อนามัยยังแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย เป็นปกติ เป็นแค่ข้อแนะนำเฉยๆ ไม่ได้มีโทษทางอาญาทางกฎหมายอะไรแล้วนะ ก็วันนี้มาสรุปให้ฟังอย่างนี้ว่า มันเปิดเสรีเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกคิดว่าเปิดหนึ่งกรกฎาคม เฮ้ยทำไปทำมาประกาศแม่งออกยี่สิบสามไปแล้ว ผมก็เพิ่งจะทราบข่าว ข่าวมันบางทีก็รันมาไม่ถึงหูเราก็ทำงานไปด้วยเนาะ มันเปิดตั้งแต่ยี่สิบสามแล้ว ก็คือเนี่ยไปเดินสมมุติจะไปเดินเล่นในตามหมู่บ้านที่มันไม่ไม่แออัดคนมันอย่างหมู่บ้านผมเนี้ย ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันเดินกันตะแตะตะแตะสามคนห้าคน ทั้งหมู่บ้านมันก็กว้าง มันก็ไม่แออัดเท่าไหร่ อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่แมสแล้ว หรือเดินตามถนนไม่ได้เดินเบียดเดินชิดกับใคร โอเคไม่ใส่แมสก็ได้ ก็เรียกว่าผ่อนปรนความตึงเครียดในการใช้ชีวิต คือบางคนก็บอกเออรำคาญแมสมานานแล้วอยากถอด แต่หลายๆคนรวมทั้งที่บ้านผมด้วยว่า เฮ้ย ใช่ตอนเนี้ยมันประกาศไปแล้วว่าผ่อนปรนเรื่องการใส่แมสแล้วนะ แต่ว่าเราก็ยังขอความร่วมมือคนในบ้านอยู่ว่า เออต้องใส่แมสนะ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่บ้านผมอ่ะ อาม่าผมเนี่ย ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ท่านอายุปีนี้ แปดสิบแปด แล้ว ก็ติดเตียง แล้วก็ร่างกายไม่ได้แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไร เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกับเราที่ยังเขาเรียกว่าฉีดวัคซีนแล้วด้วย ร่างกายก็ยังแข็งแรง ก็ไม่อยากจะบอกว่าตัวเองแข็งแรงอะไร แต่ก็ยังแข็งแรงกว่าคนแก่แหละ <laughs> เอาเป็นว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่ เราก็ ป้องกันตัวช่วยกันป้องกันตัวไว้ดีกว่า ก็ คุยกันแล้วว่า เออ ตกลงก็ยังใส่กันเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องไปถอด ไม่ต้องไปนี่หรอก ที่สาธารณะถอดนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องไปถอดหรอก ก็ ยังไงก็ยังอยาก จะ ดูแลสุขภาพของคนในบ้านกันไว้ ก็อันนี้เป็นแนวทางบ้านผม บ้านท่านผู้ชมจะ คิดยังไงก็ ก็เป็นเรื่องของ ของทางบ้าน ผมก็ได้แค่บอกข้อเท็จจริงว่า เออ กฎหมายมันผ่อนปลนแล้วนะ มันเปิดเสรี ในที่สาธารณะเนี่ย มันสามารถใส่ได้ปกติแล้ว จริงๆก็ไม่มีใครมาห้ามแล้วแหละ แต่ อย่างไรก็ตามมันก็ยังเป็นมารยาทอยู่ จะเข้าไปใกล้ใคร จะเข้าชุมชน จะเข้าพื้นที่ปิด มันก็ยังควรใส่อยู่ เพราะว่ามันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องช่วย ป้องกันตัวเอง ช่วยป้องกัน คนที่เรารัก ช่วยป้องกันคนอื่น สังคมของเรา ประเทศของเราด้วย ขนาดท่านอนุทิน ยังติดเลย <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าโอไมครอนเนี่ยมันติดง่าย มันติดง่ายเหมือนติดหวัดอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าอาการไม่รุนแรง แต่สำหรับคนแก่มันก็น่ากลัวอยู่ดี เราก็เลย ปลอดภัยไว้ก่อน อีกอย่างใส่แมสเนี่ย มันก็ช่วยเรื่องกรองฝุ่นได้นิดหน่อย มันกรองได้ไม่ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรหรอก ได้บ้างก็ยังดี อย่างที่รู้ว่า พี เอ็ม อะไรนะ สองจุดห้า บ้านเราเยอะมาก มากมาก ขนาดฝนตกนี่ยังมีฝุ่นเยอะ ก็ มันก็เป็นผลประโยชน์สองต่อกันฝุ่นไปด้วยในตัว กันได้บ้างก็ยังดี ไม่ใช่หน้ากาก สองจุดห้า เพราะไอ้หน้ากาก สองจุดห้า ผมเคยใส่แล้วมัน มันอึดอัดแบบหายใจไม่ออกเลยอะ มัน ฟืดฟาดฟืดฟาด ดาร์ธเวเดอร์เลย อืม เห็นภาพเนาะ คน คนเคยใส่จะรู้ หน้ากากมันหนาแบบ หนาแบบหายใจยังไงวะ ต้องซื้อแบบมีรูหายใจอ่ะ เออ สกูบ้า เอานะ สรุปคลิปวันนี้แค่นี้แหละ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้รับชมรับฟัง แล้วก็อัปเดตข้อกฎหมายกันว่า มันเป็นเป็นไง มันไปถึงไหนแล้ว ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย และอย่าลืมแวะมาคอมเมนต์กันได้ จะติชม ถามคำถาม ชี้แจงอยากให้ทำเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้เลย ผมยินดีรับฟังทุกเรื่อง สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ